KND Game Night Live on Stage ครั้งแรกที่คำนี้ดีจะชวนคุณผู้ชมมาเล่นเกมกัน มีของรางวัลแจกด้วยนะ ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ หกโมงเย็นเป็นต้นไปที่สยามพารากอน ลงทะเบียนร่วมงานฟรีที่นั่งจำกัดนะครับ ใครอยากเล่นเกมกับเราสดๆ ไม่ว่าจะเป็นการดวลทายศัพท์หรือว่าดวลการ rhyme ทำตามนี้เลย เข้าไปกรอกรายละเอียดในลิงก์ซิปอีเวนท์ที่เราแนบเอาไว้ข้างใต้นี้ พร้อมกับคลิปที่คุณถ่ายเอง หนึ่ง นาทีประมาณนี้
My name is Jitui. I'm a video editor of The Standard K N D. Let me show you how I rap. ไป go slow ช้ามา come ดำ back.
Introduce yourself in English thirty second และโชว์ทักษะการ rhyme อีก สามสิบ วินาที ลงทะเบียนสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน หรือถ้าเกิดใครอยากมานั่งดูนั่งเชียร์เฉยๆ แต่ไม่เล่นก็ได้เช่นกันครับ ลงทะเบียนได้ที่ลิงก์เดียวกันนี้ได้เลย K N D Game Night Live on Stage Play your way to better English ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด หกโมงเย็นเป็นต้นไป สยามพารากอนชั้น สี่ ลาน เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Stage มาเจอกัน มาเล่นกัน